สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิยธิดาผายเงิน ชื่อเล่นชื่อหมิว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชั้นปีที่สอง คณะวิทยาการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตานำจันทา ชื่อเล่นชื่อนกแก้วนะคะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชั้นปีที่สอง คณะวิทยาการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราพรชัยอามานะคะ ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ เรียนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจชั้นปีที่สอง คณะวิทยาการจัดการ วิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ สอนโดยอาจารย์ถากรเจริญลำค่ะ ขอนำเสนอผลงานในเรื่องการประหยัดพลังงานไฟค่ะ
Money in the air as Mofil. Grab you by your coattail, take it to the tail, wholesale. Don't tell, won't tell. Baby say I don't talk, dog. Then she told on me. Oh well, take a picture with me. What the flick gon' do? Baby, stick to me, and I'ma stick on you. If you pick me, then I'ma pick on you. D O double G, and I'm here to put this on you. I'm stuck on.
ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าเพื่อลดพลังงาน ประเทศไทยจะได้มีไฟฟ้าและมีพลังงานใช้ในอนาคตเพื่อลูกเพื่อหลานของคนไทยค่ะ
มันเห็นไม่ไปเยอะ
ฝืนคม เหมือนคนไม่มีน้ำตาฝืนทน กับความช้ำของวันวาน กับเรื่องราวที่ผ่านมา
ชื่อ
เมื่อทุกสิ่ง วกวนข้างในหัวใจทุกคำยังตอกย้ำทำลายใจ ว่ารักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
ไม่มีอะไรดูเลย
เปลี่ยนวันที่ใจนั้นเปลี่ยน วันที่คนหนึ่งคนทิ้งกัน วันที่เธอต้องกลืนต้องเก็บ
อ๋อว่างเหรองั้น
วันที่ทรมาน
นอนนะ
วันที่เกินจะทนรับมันเอาไว้
เหนื่อยล้าเต็มที ไม่เห็นปลายทาง ทำดีกี่ครั้งก็ยังเปลี่ยนเธอไม่ได้ รู้ไหมมันท้อ
แล้วก็นอนหลับไปทั้งทั้งที่
ความพยายามไม่เคยมีควา
ทีวีก็เปิด
มได้กับคนอย่างเธอ
พี่มีชู้เจ็บจนพูดอะไรไม่ถูก
เชิญจ้าเข้าห้อง
ฮะ ไม่ได้ปิดอะไรเลยเหรอ
ไม่ ไม่ได้ปิดอะไร
แหมเปลืองไฟเปลืองพลังงาน
ฉันไม่ได้ปิดอะไรเลย
จะปิดให้
โอเค thank you มากมาย
ไฟ ปิดพัดลม ดูซีบิลค่าไฟเธอ อืมแพงจะตาย อ้าว ทีวีก็เปิดทิ้งไว้ ปิด อีก ตู้เย็นอีก ปิดให้หมด เดี๋ยว อย่าพึ่ง เราต้องใช้พลังงานให้ประหยัดและคุ้มค่าที่สุดนะคะ
ปัจจุบันนะคะ โลกของเราต้องใช้พลังงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ถ้าหากเราใช้สิ้นเปลืองนะคะ เหมือนบุคคลที่ท่านได้เห็นนี้ เราก็จะไม่มีพลังงานไว้ใช้ในอนาคตต่อไป
Kane is in the building.
It's Mister Steal Your Girl. It's Mister Steal Your Girl. Hey girl, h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 ey girl. Let go. Bottoms up, bottoms up. Hey, let's see your cup. Got a couple bottles, but a couple ain't enough. Bottoms up, bottoms up. Throw your hands up. Tell security we bout to tear this club up. Bottoms up, bottoms up. Pocket full of green. Girl, you know I love the way you shake it in them jeans. Bottoms up, bottoms up. Throw your hands up. Bottoms up, bottoms up, bottoms up.